ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันอังคารแบบนี้นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเศรษฐกิจค่ะ วันนี้เราอยู่ในสายกับท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณธีรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงเรื่องราวของการเปิดประเทศ ตอนนี้ค่ะก็มีการเปิดประเทศมาเป็นเวลา เก้า วันแล้วนะคะ อยากจะทราบถึงความคึกคักทางเศรษฐกิจ แล้วก็ตามพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวต่างๆอะค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยได้มีตัวเลขออกมาบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงกันบ้างอะคะ
คือถ้าถามว่ามีหรือยังผมเชื่อว่ายังไม่มีนะครับเพราะว่าเราอาจจะเห็นตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในแต่ละวันก็จะมีการรายงานว่าเข้ามาบางวันก็
อืม
หกพัน คนบางวันก็ สามพัน คนนะครับผมคิดว่าก็แล้วก็มีตัวเลขของคนที่คือเรียกได้ว่าสมัครหรือว่ายื่นใบเข้ามาที่จะขอเข้าประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะเข้าเกณฑ์ของการที่จะไม่ต้องคัดกรองต่างๆเห็นบอกว่าก็มียอดเข้ามานะครับประมาณคือภายในต้นเดือนเนี่ยนะครับประมาณสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมียอดใบสมัครกันเข้ามา เก้าหมื่น คนแล้วก็จะมีคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยหรือว่าอนุมัติให้เข้ามาคือ
อืม
สามหมื่น คนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยเราก็น่าจะเห็นว่าในเดือนนี้เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะมีคนเข้ามาในระดับที่ใกล้เคียงแสนคนถึง
ค่ะ
สองแสน คนถ้าเราประเมินจากตัวเลขนะครับ
อืม
ที่มีการให้ข่าวกันมาโดยทางการเนี่ยเพราะฉะนั้นทิศทางของตัวการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์เป้าหมายที่ได้วางไว้ว่าในช่วงแรกๆก็น่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณแสนถึงสองแสนคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะผลักดันให้เป็น สามแสน คนขึ้นไปได้ในช่วงของเดือนธันวานะครับเพราะฉะนั้นกรอบของนักท่องเที่ยวในแต่ละเดือน หนึ่งแสนถึงสามแสน คนเนี่ยเป็นสิ่งที่พึงจะเห็นได้ก็น่าจะสร้างบรรยากาศความรู้สึกที่ดีในเชิงบวกเพราะว่า มหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยเราก็ได้ทำการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของหอการค้าไทยซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีสมาชิกนักธุรกิจที่อยู่ตามหอการค้าจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็มุมมองออกมาในเชิงบวกรับการเปิดประเทศแต่ถามว่าผลในเชิงรูปธรรมจริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็แบบค่อยเป็นค่อยไปแหละครับ
อืม
ก็นักท่องเที่ยวเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นบางกลุ่มบางก้อนเช่นสายการบินนะครับบางสายทัวร์บริษัททัวร์โรงแรมบางที่ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเข้ามาละผมคิดว่าเราคงจะเห็นมรรคผลมากๆก็คือช่วงใกล้ปีใหม่แล้วก็ช่วงไตรมาสที่หนึ่งปีหน้า
ค่ะ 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 แล้วสำหรับในช่วงนี้ค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ในมุมมองทางเศรษฐกิจเองมีอะไรที่จะต้องน่ากังวลใจไหมคะในช่วงนี้
คือผมคิดว่ามันมีอยู่สองจุดนะครับคือหนึ่งคือข้อเท็จจริงแต่ที่สองคือความกลัวสังเกตว่าการเปิดประเทศเนี่ยคนจะกังวลว่า จะมีการติดเชื้อเพิ่ม
ค่ะ
โดยก็มีข้อสันนิษฐานว่าถ้าเปิดประเทศแล้วเนี่ยชาวต่างชาติอาจจะทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มนะครับ
อืม
อันนี้คือความกลัว
ค่ะ
ความกลัวที่สองก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดเมืองการคลายล็อกดาวน์นะครับเปิดโรงเรียน จะมีการแพร่กระจายหรือจะมีการกลับมาติดเชื้อรอบที่ห้าไหมผมเชื่อว่านี่คือความกลัว
อืม
สำหรับข้อเท็จจริงเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาว่ามีการติดเชื้อนะครับทำให้คนไทยติดเชื้อไหมเราไม่เห็นเพราะว่าเราไม่เห็นข่าวเลยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยติดเชื้อแล้ว
ค่ะอืม
เพราะส่วนใหญ่คนน่าจะตรวจคัดกรอง เอ ที เค ก็น่าจะผ่านเรายังไม่เห็นข้อมูลนะครับข่าวสารอะไรออกมาเพราะว่าถ้ามีประเด็นเนี่ยมันควรจะมีการพาดนะครับหนังสือพิมพ์พาดหัวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งหรือเป็นข่าวในโลกโซเชียลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่เห็นตัวนี้แต่ถามว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไรเราก็เห็นคลัสเตอร์โรงเรียน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีคลัสเตอร์งานศพแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าคนไทยเองเนี่ยบางทีในการใช้ชีวิตประจำวันหรือกิจวัตรประจำวันซึ่งก็มีสองหลักใหญ่ๆก็คือหนึ่งการไปประกอบอาชีพทำมาหากิน ก็อาจจะมีการติดเชื้อได้เช่น ไปที่ทำงานไปโรงเรียนโดยสารนะครับเพราะยอดผู้ติดเชื้อรายวันซึ่งอยู่ในกรอบประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เราก็อยู่นะครับที่มีการติดเชื้อรายวัน
ค่ะ
แต่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของการที่ใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะมีคนที่ยังติดเชื้ออยู่บ้างนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็ยังไม่ได้ครอบคลุม
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บางคนก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นการติดเชื้อมาจากการสันทนาการ
อืม
คือการสันทนาการก็แยกเป็น สองสาม อย่างก็คือเราเห็นว่าบางคนก็เดินทางไปเที่ยวนะครับเข้าไปจัดปาร์ตี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็อาจจะมีการติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
หรือก็อาจจะไปงานในเชิงกึ่งสันทนาการเช่นงานเลี้ยงฉลองวันกงวันเกิดงานพิธีต่างๆก็อาจจะมีมีลักษณะการทำให้เกิดการติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ปกติที่เกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่าเรายังไม่เห็นตัวเลขของยอดผู้ติดเชื้อนะครับรายวันที่กลับมาทะลุเกินแสน
อืม อืมค่ะ
และถ้าเราใช้หลักการนะครับของการเปิดประเทศเป็นสำคัญ ปกติแล้วเนี่ยการพักเชื้อหรือการฟื้นตัวหรือการ เรียกว่าเชื้อจะจะก่อให้เกิดการติดเชื้อและแพร่กระจาย เราก็เห็นว่ารับเชื้อมาในวันที่หนึ่งนะครับวันที่ห้าหรือวันที่เจ็ดเนี่ยมันจะมีการติดเชื้อ
ค่ะ
ถ้าเราเอาให้ครอบคลุมก็อาจจะเป็นสิบสี่วันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคุยกันในรายการเนี่ยคือวันที่เก้า
ค่ะ
นะครับเก้าพฤศจิกายน
ค่ะ
เราก็ไม่เห็นข่าวคราวของการติดเชื้อ
อืม
จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันมีความกลัวเจืออยู่แต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็มีการติดเชื้อจริงครับแต่ว่าเป็นเรื่องของคนไทยที่ติดเชื้อกันเองแล้วก็ยังไม่ได้ผลักดันให้ตัวเลขของการติดเชื้อรายวันเนี่ยเกินทะลุ หนึ่งหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ยังอยู่ในกรอบที่เป็นกรณีติดเชื้อปกติครับสถานการณ์ก็ถ้าดูรูปกราฟก็น่าติดเชื้อรายวันลดน้อยถอยลงเป็นลำดับน่าจะควบคุมกันอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลในช่วงนี้นะคะ อาจารย์คะอีกเรื่องนึงตอนนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นที่ให้ความสนใจในสังคมนะคะในเรื่องของการบูลลี่นะคะล่าสุดก็มีประเด็นจาก Clubhouse ไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่านะคะที่มีคนกลุ่มหนึ่งพูดจาไปในแนวของการ
เฉพาะถิ่นพูดถึง
ใช
คนกลุ่มถิ่นบางถิ่นครับ
่ ใช่บางถิ่นนะคะทีนี้ในฐานะที่ตัวอาจารย์เองเนี่ยก็คลุกคลีอยู่กับกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่นะคะรวมไปถึงวงการทางเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ อยากจะสอบถามอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าภาคกลางหรือว่าส่วนรวมของทางภาคกลางของเราเนี่ยมันคือความทันสมัยคือการรวมตัวของเศรษฐกิจการเงินความหรูหราต่างๆ แล้วก็มองว่าในถิ่นอื่นๆเนี่ยด้อยกว่าแบบนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงว่าแต่ละภาคเนี่ยค่ะก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะที่จะช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวต่อไปได้อะค่ะ
ครับก็ในยุคนี้เราก็จะได้ยินคำสำคัญที่วัยรุ่นชอบใช้คือคำว่าบูลลี่นะครับ
ค่ะ
และกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนเขาก็ไม่ชอบให้ใครบูลลี่เขาเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็ผมเชื่อว่านิสัยของคนไม่ว่าชาติไหนก็ตามเนี่ยเราไม่ชอบให้ใครบูลลี่เราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เราจะรู้สึกภูมิใจว่าเมื่อมีใครชื่นชมประเทศของเรา
อ่าใช่
วัฒนธรรมท้องถิ่นของเราภาษาของของเรานะครับในฐานะของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
และก็บางทีในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับเจอบรรดาเด็กนักศึกษาเนี่ยบอกว่าโอ้บางทีต่างชาติเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าเราเจริญและทันสมัยแค่ไหน
อืมค่ะ
ด้วยความไม่รู้
ค่ะ
เพราะบางคนก็แสดงความเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นว่าในยุคสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยบางคนก็แสดงความเห็นออกไปเลยในโลกโซเชียล
อืม
แล้วบางคนก็ทำผิดพลาดในโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ก็คือพอไปดำเนินการปั๊บเนี่ยมันเป็นกรณีของหมิ่นประมาทซึ่งเราเจอหลายเคสมากนะครับที่มีความผูกพันคือมาหมิ่นประมาทองค์กรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
และเรื่องแบบนี้มันเป็นคดีอาญา
ค่ะ
แล้วก็ยอมความไม่ได้นะครับเราก็มักจะเตือนนักศึกษา ของมหาลัยแห่งชาติไทยเป็นประจำ
อืม
ว่าระวังนะ
ค่ะ
การที่เรากดเข้าไปนะครับด้วยความสนุกกดไปตามคนอื่นแล้วก็ขาดการกลั่นกรองเนี่ย
อืม ค่ะ
พอเรากดข้อความเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นคดีอาญาบนพรบคอมพิวเตอร์ทันที
อืม อืมค่ะ
เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้คนทั่วไปเขารู้ว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญมากๆเนี่ยการหล่อหลอมความเป็นชาติเนี่ยมันก็จะมาจากหลายชาติพันธุ์
อืม
หลากหลายภาษา
ค่ะ
จากประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะดูหนังซีรีส์เกาหลีซีรีส์ฝรั่งฮอลลีวูดเนี่ยนะครับ แต่ละประเทศเนี่ยรวมมาจากหลายๆชาติพันธุ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรวมหลายๆชาติพันธุ์แล้วเป็นชาติขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีความกลมกลืนกันในแง่ของวัฒนธรรมถิ่นนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีใครเห็นด้วยอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ค่ะ
ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นด้วยกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยแต่ละ
อืม
หลักการของทางประชาธิปไตยก็จะบอกว่าเอาเสียงส่วนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในฐานะของใช้หลักโดยทั่วไปก็คือว่า คนทุกคนถูกว่ากล่าวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ท้ายสุดก็คืออาจจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งเนาะนะครับผมเพียงแต่จะพูดกว้างๆว่าในกรอบตรงนี้เนี่ยมันก็มีคนที่อาจจะให้มุมมองให้ความเห็นที่ไม่เข้าใจและไม่ทราบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าพอเราหล่อหลอมมาเป็นเป็นเป็นชาติเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะเห็นนะครับว่า
ค่ะ
แต่ละภาคเนี่ยที่หล่อหลอมมารวมเป็นประเทศไทยเนี่ยจะมีความโดดเด่นเฉพาะ
ค่ะ
นะครับเช่นถ้าเรามาดูถึงภาคใต้เนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นนะครับว่าความเป็นภาคใต้เนี่ยซึ่งก็มีอาณาจักรดั้งเดิมในเชิงที่เราเคยได้ยินอาณาจักรศรีวิชัยอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ที่ที่ที่มาแล้วก็มีวัฒนธรรมธรรมถิ่นผมเนี่ยชอบมากเลยว่าเวลาไปภาคใต้เนี่ย
อืม
ผมชอบทานข้าวยำน้ำวูดูนะครับแกงไตปลานะครับแกงเหลืองนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
และบางทีคนในภาคต่างๆก็จะชอบก็คือผัดสตอ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นวัฒนธรรมของของของวัฒนธรรมถิ่นแน่นอนว่าภาคใต้ภูมิลำเนาก็เป็นเกี่ยวกับประมงนะครับ
อืม
ความใกล้เส้นสูงสุดร้อนชื้นก็เลยปลูกยางพาราได้เยอะนะครับและเป็นภาคแรกๆที่ปลูกยางพาราซึ่งเดี๋ยวนี้กระจายไปทั่วประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคใต้เนี่ยจะเป็นแหล่งของการปลูกพืชทางเกษตรกรรมและก็เป็นแหล่งประมงที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าประมงเนี่ยจะมาจากทางใต้เพราะว่าเป็นการติดทะเล
อืม
นะครับและแน่นอนว่าภาคใต้เองเนี่ยก็จะใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศมาเลเซียซึ่งก็ทำให้ในบริเวณภาคใต้เนี่ยจึงเป็นด่านชายแดนที่มีเม็ดเงินสะพัดมากที่สุดก็คือด่านสะเดา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นถึงความโดดเด่นของภาคใต้วัฒนธรรมถิ่นนะครับมโนราหนังตะลุงนะครับแล้วเราก็จะมีมีกรอบของการไปท่องเที่ยวในฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยซึ่งเป็นชื่อเสียงในระดับโลกก็คือเกาะภูเก็ต
อืม อืมใช่ค่ะ
นะครับ พังงากระบี่แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยก็จะมีทางด้านสมุยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าแล้วเราก็จะบอกว่าเราก็จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
นะครับเช่นพระบรมธาตุนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมทึ่งมากผมก็เพิ่งรู้ว่าเวลาไปคือเป็นเจดีย์ที่ไม่มีเงา
อืม อ๋อ เหรอคะ?
แดดจะส่องมุมไหนก็ตามคุณธียาเคยทราบไหมครับว่า
อืม ม
ส่องไปมุมไหนก็ตามเนี่ย
อืม
ไม่มีเงาฮะไม่มีเงาของปลายยอดเจดีย์ให้เห็นเลย
อ๋อ เรียกได้ว่า
เป็นที่อัศจรรย์มากนะครับ
ค่ะ เป็นการออกแบบอืม
และก็จะมีจตุคามจตุคามรามเทพ
อืม
ก็จะเฝ้าอยู่ตรงตรงประตูที่จะเข้าไปตรงเจดีย์ตรงบันไดซึ่งก็ทำให้ช่วงหนึ่งเราก็จะมีจตุคามรามเทพที่โด่งดัง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็หลายคนก็คงจะคุ้นเคยเพราะว่าหลายคนก็ห้อยไว้บูชานะครับหรือว่าไปไปไหว้นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็คือไอ้ไข่
อืมใช่ ๆ อืม ค่ะ
ซึ่งเขาบอกห้ามเรียกคุณไข่เขาให้เรียกไอ้ไข่นะครับประมาณนั้นนะครับ
อ้าวเหรอคะอ๋อ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเนี่ยนี่คือภาคใต้ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของเป็นแหล่งเพาะปลูกยางพาราซึ่งทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในการปลูกยางพาราที่
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
นะครับก็เริ่มมาจากภาคใต้แล้วก็กระจายไปภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
อืม
และแน่นอนว่าข้าวที่อร่อยมากก็คือข้าวสังหยดของพัทลุงประมาณนี้นะ
อืม ค่ะ
พอเราเราเราเห็นภาคใต้ซึ่งมีความโดดเด่นทางด้านเกษตรกรรมโครงสร้างเศรษฐกิจเขาก็จะเด่นทางด้านเกษตรกรรม
อืม
พอเราพูดถึงใต้แล้วก็วิ่งขึ้นทันทีวิ่งขึ้นเหนือนะครับ
ค่ะ
ภาคเหนือก็แน่นอนนะครับเป็นเมืองภูเขาเป็นเมืองที่ที่เรียกว่ามีวัฒนธรรมล้านช้างนะครับล้านนา
อืม
ก็จะมีศิลปะของ พม่านะครับแล้วก็มีศิลปะของทางด้านลาวผสมผสานไปซึ่งเราจะเห็นและเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญ นะครับแล้วเราก็จะเห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีตะเข็บตามแนวชายแดนก็คือนะครับแม่สอดแม่สายนะฮะแม่สอดที่ตากแม่สายที่เชียงราย
ค่ะ อืม
นะครับเราก็จะมีสินค้าหลากหลายเชื่อมโยงระหว่างไทยกับเมียนมาซึ่งก็ตรงแม่สอดแม่สายก็จะเป็นด่านชายแดนที่เป็นอันดับสองของประเทศในการค้าขาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสินค้าจากพม่า มากมายนะครับจากเมียนมาเข้ามามากมายก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวแหละครับเมืองอุตสาหกรรมเมืองใหญ่สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าเกษตรนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะชัดเจนว่าเมื่อก่อนก็จะมีลำไยมีกระเทียมหอม
อืม
ซึ่งหลังๆก็จะลดบทบาทลงไปเพราะว่าเราก็จะเจอสินค้าเกษตรนะครับหอมกระเทียมจากประเทศจีนบ้างแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็เป็นดินแดนเกษตรกรรมนะครับก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ลำพูน
อืม
ก็ถือว่าใหญ่และตอนนี้เราก็จะมีเส้นทางที่ประเทศจีนเนี่ยเขาใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกเชื่อมมาในอาเซียน
อืม อืม
ก็คือทางด่านเชียงของ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีท่าเรือเชียงแสนที่เป็นการล่องแม่น้ำมาจากทางจีนนะครับเข้ามาที่เชียงราย
อืม
ซึ่งก็จะเห็นว่าภาคเหนือก็จะมีเป็นประตูหน้าด่าน นะครับที่เชื่อมโยงประเทศจีน
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งก็คือทางด้านมณฑลยูนานก็คือคุนหมิงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีความพยายามของไทยที่จะทำเส้นทางรถไฟเหนือจรดใต้ก็คือตั้งแต่เชียงรายผ่านมาเด่นชัยแล้วก็ลงมาเชื่อมกรุงเทพ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่ยังอยู่ในแผนนะครับแต่ว่าทางจีนก็เลือกไปที่ภาคอีสานซึ่งเราก็มูฟไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเคยมีนักประวัติศาสตร์เคยเขียนไว้อันนี้ผมก็อ่านมานะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานคนไทยเนี่ยอาจจะมาจากคนลาวนะ
อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นลาวอยุธยา มันก็เป็นความความเชื่อทางประวัติศาสตร์ซึ่งผมเองไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์แต่อ่านไปอ่านมาบอกว่าเอ้ยบางทีจริงๆเอ๊ะหรือมาจากขอมนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็รู้ว่าไทยอยู่บริเวณนี้แหละ
อืม
เพราะแน่นอนนะครับว่าประวัติศาสตร์ผูกพันระหว่างคนไทยกับสปปลาวเนี่ยจะมีความผูกพันภาษาถิ่นเนี่ยก็จะใช้เชื่อมโยงกันนะครับและแน่นอนว่าความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำโขงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าลำน้ำโขงก็จะเราจะนึกถึงบั้งไฟพญานาค
อืมใช่
แล้วมีเส้นทางท่องเที่ยวพญานาคแล้วก็บรรยากาศดีซึ่งบอกว่าอยู่บางจังหวัดนะครับก็อากาศโอโซนดีมากเช่นอยู่ร้อยเอ็ดหนึ่งวันอายุยืนหนึ่งปีประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็จะถ้าเป็นเมือง เกจิอาจารย์ที่เป็นแหล่งทางด้านพุทธศาสนาเราก็เห็นสกลนครเนี่ยจะมีเกจิอาจารย์เยอะมาก
ค่ะ
นะครับภาคอีสานนี่จะเป็นสายวัดป่าเยอะมากเพราะใครก็จะไปไหว้พระธาตุนะครับแล้วก็ไปวัดป่าเนี่ยโอ้โหจะไปทางภาคอีสานเยอะมากนะครับ
อืม
อาหารประจำถิ่นก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของไทยนั่นแหละส้มตำลาบน้ำตกทานกันทั่วบ้านทั่วเมืองฝรั่งบางค่าทานหมดนะฮะ
อาใช่ ค่ะ
บางคนก็ทานส้มตำปลาร้าอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นฐานหลังๆเนี่ยก็จะมีการเพาะปลูกทางด้านยางพารากันเยอะแล้วก็มีการเคลมกันว่าเมืองหลวงของยางพาราที่หนึ่งเนี่ยต้องหนีไม่พ้นบึงกาฬนะแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าไปทานปลาบึกก็ต้องไปทานที่หนองคายนะครับ
อืม
แต่ถ้าเมืองที่ชาวสปปลาวจะมาพักก็จะเป็นเมืองที่อุดรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอเราเห็นปั๊บเราก็จะเห็นว่าก็เป็นเมืองเกษตรกรรมนะ
ค
แล้วก็จะเริ่มมีฐานการผลิตอุตสาหกรรมก็จะเริ่มไปที่โคราชขอนแก่น และทางจีนเองเขาก็เลือกเส้นทางที่จะเชื่อมโยงระหว่างจีนกับไทยเนี่ยเขาจะวิ่งนะครับลงมานะครับก็คือทางภาคอีสานนี่แหละนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเชื่อมทางไทยเราก็เห็นรถไฟรางคู่หรือรถไฟต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามเชื่อมที่หนองคายเชื่อมไปทางจีนแบบประเภทนั้นนะครับแล้วก็ยังต่อขนานมุกดาหารเชื่อมไปยังดานังของเวียดนามเวดานัง
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ภาคอีสานเนี่ยเป็นประตูสู่อาเซียนไม่ว่าจีนหรือว่าเวียดนามซึ่งก็เป็นเมืองโดดเด่นในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นนักลงทุนของจีนก็ไปจ่อที่สปป.ลาวเยอะไม่ว่าจะเป็นสวรรค์เซโนหรือแม้กระทั่งที่เวียงจันทน์
อืม
เพราะนั้นจะสังเกตว่าภาคอีสานในประชากรเยอะสุดแล้วก็มีโอกาสที่เป็นแหล่งภาคที่เติบโตมากที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
และเศรษฐกิจก็น่าจะเจริญในอนาคตในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ
อืม
เพราะภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นเป็นเมืองเกษตรกรรมนี่แหละนะครับสำคัญพอภาคกลางก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าว แล้วก็จะเริ่มใช้นิคมอุตสาหกรรมมากขึ้นก็จะมีที่นิคมอุตสาหกรรมอยุธยานะครับที่จะเยอะนะครับลพบุรีก็มีอุตสาหกรรมเกษตรบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นภาคตะวันออกซึ่งก็จะเป็นชลบุรีซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ อี ซี ก็จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นอุตสาหกรรมและมีความเป็นเมืองสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าวัฒนธรรมของแต่ละภาคก็จะดีงามเยอะมากนะครับเชียงใหม่ก็จะฟ้อนเล็บภาคอีสานนี่ผมชอบมากก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านโปงลาง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเซิ้งนะครับหรือว่าแคนหมอลำนักร้องลูกทุ่งมาจากอีสานทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่สนุกสนานพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่มีอายุยืนนานมีซากนะครับของทางด้านไดโนเสาร์ก็จะค้นพบแถบภาคอีสานนะครับหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงอะไรพวกนี้
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
แหล่งอารยธรรมอยู่ภาคอีสานหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโครงสร้างของประเทศที่หล่อหลอมมาเป็นหนึ่งเนาะแล้วก็มีโครงสร้างที่หลากหลายก็ทำให้เราเนี่ยเป็นประเทศที่รับการยอมรับจากนานาชาติว่าเรามีความหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็เป็นสังคมที่อยู่ด้วยกันอย่างสมานฉันท์และเป็นมิตรกับชาวต่างชาตินะครับผมเชื่อว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรภูมิใจในความเป็นไทยในทุกภาค
ค่ะ แหม ได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจถึงความเป็นคนไทยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีจุดเด่นๆเป็นของตัวเอง รวมทั้งไม่ใช่แค่จุดเด่นให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะ ดังไปนานาชาติก็รู้จักจุดเด่นของประเทศไทยในแต่ละภาคกันด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์คะในช่วงนี้ประเทศไทยของเราหลังจากวันที่เก้าเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าอากาศจะหนาวขึ้นอีก ในแต่ละช่วงปีอะค่ะ สภาพอากาศเนี่ยค่ะอาจารย์มันมีส่วนสัมพันธ์กับการที่คนเนี่ยจะออกมาท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆไหมอะคะ
ก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อเสื้อหนาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อไปก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะใส่เสื้อหนาวมันดูมันดูเรารู้สึกว่าเราอยากใส่เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศถ้าเราเจอหนาวที่ไหนเนี่ยเราอยากใช้เสื้อหนาวเรานะครับ
อืมโอ้ย
เพราะฉะนั้นก็คือเออแล้วก็ที่ไหนหนาวหนาวไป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 อยากอยากหนาวแล้วก็ใส่เสื้อหลายๆชั้นโอ้หนาวจังเลยไปถึงแต่ที่หนาวจังเลยโอ้หมอกสวยแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ค่ะ อืม
บางทีเราก็ขึ้นไปนะฮะดูแม่คะนิ้งนะครับ
ค่ะ
ดูเกล็ดน้ำแข็งบนใบหญ้าแบบนี้ไปดอยอินทนนท์ดอยสุเทพนะครับบางคนก็ไปภูกระดึงแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็ตอนนี้ก็บอกใกล้สุดก็คือเขาใหญ่อากาศก็เย็นนะครับ
อาใช่
และปีนี้เห็นทางกรมอุตุก็บอกว่าน่าจะมีอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
ค่ะ
อย่างเขาบอกว่าอย่างเขาใหญ่บอกว่าอุณหภูมิได้ถึงหกองศานะประมาณนี้นะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ด้วยปกติแล้วเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่มันไม่ไม่ใช่เป็นปกติของเมืองไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะไม่ค่อยคุ้นนะครับ คนไทยพอเห็นเห็นหิมะ เห็นความหนาว เห็นดอกไม้เมืองหนาวเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกสดชื่น
อืม
และโดยเฉพาะยิ่งโลกยุคนี้เป็นโลกยุคของการถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
ลง อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก เนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้การแต่งชุดเสื้อหนาวสวยๆ กับดอกไม้สวยๆ
อา
ในยามหน้าหนาวเนี่ย มันจึงเป็นบรรยากาศที่โดยปกติแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวเชิงภูเขาเนี่ยจึงได้รับความนิยมสูง
อืมค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งในอดีตที่เวลาเรา เปิดประเทศแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศได้ บางคนก็ไปปั้นหิมะที่ต่างประเทศ ก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เดียวกันเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาอยู่เมืองหิมะ เขาบอกโหหนาวจัดมาก เขามีความสุข เขาก็มาเอาแดดที่ชายทะเลบ้านเราครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
มาภูเก็ต มาสมุย มาพังงากระบี่ เขารู้สึกว่าเขาโหยหากับแสงแดด
ค่ะ
กับเกลียวคลื่นแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องจิตวิทยาของคนทั่วไปที่ว่าเราอยู่ตรงไหนเยอะๆเราก็มีความรู้สึกว่ามันปกติสำหรับเราเราก็ไปหาสิ่งที่มันไม่ใช่ความปกติเพราะฉะนั้นตอบคุณชยาก็คือว่า
อืม
หน้าหนาวคนเที่ยวครับชอบเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งการเที่ยวในภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับที่อากาศหนาวๆหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่าในหน้าหนาวบางทีผมชอบไปทะเลนะครับอย่างบอกว่า
อ๋อ
ทะเลบางที่โอ้โหมันใสกิ๊กเลยหน้าหนาว
อ้าว เหรอคะอืม
นะครับก็บางที่ใสกิ๊กคือที่ผมรู้แล้วก็เห็นด้วยตาเองก็คือว่าอย่างเช่นว่าผมไม่ได้พูดถึงชายหาดบางแสนนะครับแต่ว่าในแถบนั้นเนี่ยผมเคยเจอใกล้ๆบางแสนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างบางแสนกับศรีราชาโอ้โหแบบน้ำใสกิ๊กเลย
อืม
สวยมากก็เป็นบรรยากาศที่อากาศดีมีเกลียวคลื่นแล้วก็มีน้ำทะเลใสๆก็เป็นช่วงของการท่องเที่ยวครับเพราะสิ้นปีแล้วเนาะ
อืม ค่ะใช่
เหนื่อยมากันทั้งปีแล้วก็มาผ่อนคลายกันหน่อยครับ
อืม ก็เชื่อว่าถ้าปีนี้นะคะ สภาพอากาศเนี่ยหนาวเย็นขึ้น คนก็น่าจะกล้าที่จะออกมาท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงลืมไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ ในเรื่องของโควิดนะคะ ก็ยังคงมีอยู่ในประเทศของเรา บางคนอาจจะหลงลืมกันไปนะคะ อากาศหนาว สภาพอากาศดีต่างๆ ออกมาเที่ยวกัน เกิดเป็นความหนาแน่น ไม่มีการเว้นระยะห่างขึ้นมา ก็เป็นได้นะคะ
ครับก็ต้องช่วยๆกันดูแลนะครับผมว่าตอนนี้คนไทยติดละบางทีเราลงไปในพื้นที่สาธารณะคือบางทีเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยผมตอนนี้ผมชอบห้อยหน้ากากอนามัยไว้ที่ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ห้อยไว้ที่คอนั่นแหละนะมีสายระยงระยางเต็มไปหมดแล้วก็ห้อยหน้ากากอนามัยพอเดินออกไปในที่ที่ชุมนุมชนเรารู้สึกว่าเราต้องสวมหน้ากากมันกลายเป็นอัตโนมัตินะ
ค่ะ อา อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยก็จะกลายเป็น new normal เนาะก็คือว่า
ค่ะ
ก็จะเริ่มระมัดระวังตัวเองโดยปกติ ในขณะนี้ก็คือสวมหน้ากากอนามัยพอเราไม่สวมคนอื่นก็จะมาทักเออสวมหน้ากากอนามัยมันมันก็จะสายตาเขาทักเราแบบนี้นะครับ
อืม อืมกลายเป็นแปลกไปอืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอวัยวะที่สามสิบสามอย่างน้อยก็เป็นเจลแอลกอฮอล์นะที่ผมติดตัวไว้พอสมควร
ค่ะ
สัมผัสตรงไหนปั๊บผมก็จะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปล้างมือด้วยสบู่ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ผมว่าก็เป็นการป้องกันปกติแล้วก็บางที
อืม ค่ะ
เราก็ต้องคอยๆเตือนตัวเองนะครับว่าบางทีผิวสัมผัสเนี่ยบางทีเราละเลยว่าเอ๊ะพอเราไปสัมผัสที่ผิวสัมผัสแล้วเราก็จะไม่ได้ล้างมือผมก็จะพยายาม
อืม
เป็นประจำเพราะว่าก็มีกรณีตัวอย่างที่เราไปดูไทม์ไลน์ของบางคนนะครับ
ค่ะ
ที่เรารู้จักเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ เขาแค่ออกไปทิ้งขยะที่ถังขยะ
อืม อ๋อค่ะ
หรือถ้าเราใช้หลักการบอกว่าการทิ้งขยะที่ถังขยะคือเราเอา ถุงขยะออกไปปั๊บเราต้องเปิดฝา
อืม ค่ะใช่
พอเราเปิดฝาถังขยะปั๊บเราใส่ไป นั่นแหละมันก็เป็นความเสี่ยงที่เป็นความน่าเป็นที่เกิดขึ้นได้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงหรอกครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดได้จากผิวสัมผัสทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเตือนตัวเองประจำในขณะที่โควิดอยู่กับเราในฐานะโรคประจำถิ่นนะครับก็
อืม
ต้องพยายามคอยหมั่นเตือนตัวเองประจำว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงเราต้องดูแลตัวเองครับและทำร่างกายให้แข็งแรงตลอดเวลาครับ
ค่ะ ก็ให้ท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนานและก็ปลอดภัยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพิรยาภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุก ลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน